โอ้โหเช้านี้กาแฟฮะ มุมสบายสบายกับน้าเล็ก ไม้สวยๆกับแสงแดดที่สาดส่องมาเนี่ย มันสุดยอดเลยฮะ นี่คือฟิโลเดนดรอนโมยาอิ มีที่มาที่ไปฮะนะ หลังจากชำยอดไว้3 เดือน ไม่ธรรมดาฮะ สวยงามมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็เดี๋ยวละ มาจิบกาแฟกับธรรมชาติอีกแล้ว วันนี้พามาดู ความพิเศษของไม้ที่น้าเล็กเลี้ยงไว้ นะ นี่คือฟิโลเดนดรอนโมยาอินะ ที่มีลักษณะใบเหมือนคล้ายๆกระดูกหรือก้างปลานะออกเป็นแฉกๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ น่าปลูกน่าสนใจแล้วก็มีราคาพอสมควรนะฮะ ลอง search ดูได้ฮะโมยาอิเนี่ยราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันหลายร้อยเหมือนกัน นะ หลายคนอาจจะมองที่ราคานะแต่ว่าสำหรับน้าเล็กแล้ว มองที่เราปลูกเราเลี้ยงแล้วมันสวยงาม มันชื่นใจ นะ เห็นพัฒนาการของเขาเห็น เวลาเราปลูกเราขยายมาเนี่ย มันได้ อย่างดังใจของเราอะแล้วก็สวยงามด้วย นะ ช่วยทำให้บรรยากาศในสวนเราเนี่ยโอ้โหมันสดชื่นจริงๆฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ไม่ต้องเอาใจใส่อะไรมากมาย โรคและแมลงก็ แทบจะไม่เห็นมาแตะต้องเลยนะฮะพวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ย คือพวกนี้เขา ตระกูลพวก ฟิโลเดนดรอนพวกนี้ เขาบอกว่ามี ใบของเขาเนี่ยมีพวกแคลเซียมออกซาเลตนะ มันก็ล้วนมีพิษกันทั้งนั้นแหละนะใบไม้พวกนี้ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีพิษเนี่ย มันก็เป็นอาหารอันโอชะของ แมลงทั้งหลายละ นะ แต่ว่าเราก็ต้องรู้ทันนะรู้วิธีป้องกันรู้วิธีที่จะดูแล เราไม่ใช่เลี้ยงแล้ว เอาไปเคี้ยวเล่นกินเล่นซะเมื่อไหร่นะเราก็ต้องดูแลแบบไม้ประดับ เหมือนกับคนเลี้ยง สุนัขอะ สุนัขมันก็น่ารัก แต่เวลามันกัดมันก็มี พิษเหมือนกันนะเป็นพิษสุนัขบ้าอะไรอย่างเงี้ย หรือไปกัดคนอื่นมันก็ ทำให้ ตัวเราเองเดือดร้อนเหมือนกัน หรือเวลามันเจ็บป่วย เราก็ต้องเสียเงินเสียทองเหมือนกัน นะมันแล้วแต่คนรักคนชอบไงฮะ สำหรับน้าเล็กเนี่ย ดีตรงที่ชอบต้นไม้ตรงที่ว่า เนี่ยเราป่วยหลายวันลงมาดูมันก็ยังสวยงามทั้งที่เราไม่ได้รดน้ำเลย ก็มีฝนตกใส่บ้าง 2-3 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละฮะสไตล์น้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ เลี้ยงไม้ที่ทน แล้ว ดูสวยงาม อ่ะเดี๋ยวไปดูนะว่า น้าเล็กปลูกเลี้ยงแบบไหนยังไงนะเผื่อคนสนใจจะได้ ทำแบบเดียวกันน้าเล็กแล้วจะได้ไม้สวยๆก็ได้ อ่ะก่อนอื่นก็มาดูต้นแม่ก่อนนี่ต้นแม่ของเขา ต้นแม่นี่ก็ เลี้ยงมาได้ประมาณสัก 8-9 เดือนแล้วแหละ นะก็ได้มาจากช่างตุ๋ยเนี่ยแหละเขาก็แบ่งปันกันมา ก็มาเลี้ยงใส่กระถางสวยๆจนเขาได้ เรียกว่าหน่อยาวขึ้นมานะก็คือลำยาวขึ้นมาเนี่ย จุดที่น้าเล็กตัดเนี่ยอยู่ตรงนี้ มันลำมาทางนี้ มันจะมี3 ใบนะ น้าเล็กก็ตัดออกมา ตอนนั้นมีแค่ลำเดียวนะ ลำเดียวยื่นออกมาน้าเล็กก็ตัดพอตัดปุ๊บ แตกหน่อได้2 หน่อเห็นไหม1 หน่อ2 หน่อ หน่อที่3ไม่ขึ้นนะเพราะว่าเขาก็คง แค่2 หน่อนี่ก็ พอดีที่เขาจะ หาอาหารมาเลี้ยงว่างั้นเถอะเขาไม่ใช่ว่าอยากจะแตกหน่อเท่าไหร่ก็แตกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องดูด้วยว่าพอแตกออกมาปุ๊บ เลี้ยงได้ดีแค่2 หน่อเขาก็ อยู่ได้แค่2 หน่อ
เนี่ยตอนนี้ก็แตกออกมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ตัดไปประมาณสัก3 เดือนแล้วเนี่ย3 เดือนนะต้นที่น้าเล็กเอาไปปลูกก็3 เดือนแล้วมีอยู่3 ใบ เนี่ย3 ใบ1 2 3อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเลย เนี่ยอันนี้ก็พอตัดแล้วนะพร้อมที่จะตัดแล้วแต่ว่าน้าเล็กยัง รออีกสักนิดหนึ่ง ดูฮะตอนนี้ ใบเยอะเลย นี่ โดนแสงยามเช้านี่สวยงามเลยเนี่ยดูใบของเขาเนี่ย เนี่ยดู กอนี้ที่บอกเป็นกอต้นแม่ที่สวยงามมากๆน่าสนใจนะ เอาไปใส่กระถางสวยๆเซรามิกอะไรเงี้ยโหตั้ง โชว์หน้าบ้านเนี่ย งามสุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูต้นลูกต่อ ดูต้นลูก3 เดือนนะ3 เดือนที่น้าเล็กเอามาชำใส่กระถางตัวนี้ จาก3 ใบนะเนี่ยมี3 ใบเล็กๆอยู่นี่1 2แล้วก็ เนี่ยใบเนี้ยใบที่3 3 ใบ ผ่านไป3 เดือนก็ แตกมา เพิ่มอีก3 ใบเนี่ย ก็เป็น6 ใบละ คือเฉลี่ยแล้วใบละเดือนว่างั้นเถอะนะ แล้วใบเขาใหญ่นะเนี่ยดูฮะ เป็นฟุตอะ ใบยาวเป็นฟุต กว้างก็เป็นฟุตเหมือนกัน นี่ ความสวยงามของเขาเนี่ย ดูแต่ละใบฮะ อันนี้โดน ลมที่แรงๆนะเวลาเนี่ยพัดโอ้โหแกว่งเนี่ยมันมีการฉีกขาดได้ อันนี้น่าจะเป็น โดน ฝนกด เนี่ยฮะฝนกด แล้วก็โดนแดดนะมันก็มีบางส่วนฮะ ที่มันช้ำได้ ถือว่าเป็นไม้น่าเลี้ยงจริงๆฮะเลี้ยงและประดับตัดเป็นทรงพุ่มสวยๆแล้ว นี่เห็นไหมฮะ มาดู ใบใหม่หลอดใหม่นะนี่ เวลาออกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะม้วนๆมาเงี้ย แล้วมันก็จะค่อยคลายออก แล้วก็จะค่อยยืดขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ใบใหม่นี่ก็จะสูงขึ้น <coughs> ดินที่ปลูก นะดินที่ปลูก เป็นดินที่ต้องชุ่มชื้นนะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูด้วยว่า คุณใช้ดินอะไรปลูก พวกนี้ไม่ต้องการดินแน่น เพราะรากเขาจะต้อง ออกไปหาอาหาร นะ ถ้ารากแน่นเกินไป หาอาหารไม่ได้ต้นก็จะเล็กแล้วก็จะ เฉาลงเรื่อยๆ เนี่ยเรามาดูรากกัน รากของเขาเนี่ย เดี๋ยวอันนี้แถมนิดนึง น้าเล็กใช้ รากของเฟิร์น ชายผ้าสีดา ต้นเก่านะที่น้าเล็กเอาชายผ้าสีดาต้นเก่าเนี่ย เอามาตัดเป็น ท่อนเป็นท่อนแล้วก็ ใส่ลงไปให้มันมีความชุ่มชื้นนะบรรยากาศของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่รากเขาก็จะออกมาหาอาหารเอง พวกนี้เหมือนรากอากาศอ่ะ เขาจะยืดยาวไปหาอาหารตามที่ อยู่รอบๆ จุดไหนที่ชุ่มชื้นก็จะยืดออกไป และอีกอย่างหนึ่งนะน้าเล็กมาดูว่าน้าเล็กปลูกโดยวิธีแบบเก๋ๆไหมล่ะฮะเนี่ย อันนี้ตะกร้าเก่าที่เขาทิ้งอย่างเงี้ยนะ ไม่เก่าได้ไงดูเนี่ยสภาพหมด แตกร้าวเนี่ยเขาทิ้งนะ น้าเล็กก็เอ๊ะมันน่าจะมีประโยชน์ เอามาใส่กระถางกระถางก็พอดีเลยในกระถางน่าจะ10 นิ้วนะ ใส่ลงไปวางพอดีเลย มันก็ทำให้ มีสีสันไปอีกแบบหนึ่งสวยงามนะดูนะ ดูโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่ง แล้วพวกนี้รองก้นกระถางเนี่ย คือควรจะมี ความชุ่มชื้น น้ำเป็นถาดรองนะ ทำให้เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกมา ตรงนี้มันจะมีน้ำขังสักเล็กน้อยไม่เยอะ มันก็จะชุ่มชื้น นะทำให้พวกนี้เขาอยู่ได้เขาชอบความชุ่มชื้นนะ แต่ไม่แฉะถึงข้างบนนะเอาแค่ ด้านล่างพอเขาที่จะใช้รากเขาลงมาหาน้ำได้ ใช้อะไรรู้เปล่า อันนี้ฝากระทะเก่าฝากระทะนั่นเนี่ย หงายพอดีเลย แล้วตัวนี้ เนี่ยเป็นเหล็กนะ เหล็กที่ตั้งเตาแก๊สปิกนิกอะไรประมาณนั้น ที่เขาทิ้งแล้วนะ ก็ต้องมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มเนี่ย นี่แหละสไตล์น้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ นะ ดูฮะ สวยงามไหมล่ะ เนี่ยตามแบบฉบับของเรานะ ไม่ต้อง ฟุ้งเฟ้อไม่ต้อง มีราคาอะไรมากมาย แต่ว่า มันอยู่ที่จินตนาการของเรานะจะทำให้มันสวยงามจะทำให้มันโดดเด่นยังไง ทำให้มันสะดุดตายังไง และวัสดุที่ใช้ ก็ต้องใช้ให้คุ้ม จนกว่าจะ หมดอายุไขจริงๆนะตะกร้าจนจับแล้วมันเปื่อยนะถึงจะ ทิ้งไป ถ้ามันอยู่อย่างนี้ได้ของมัน มันก็เป็นเรื่องที่ดี นะ ช่วยลดเรื่องของขยะได้ด้วย นะ ถ้าเราไปขายพวกนี้ อาจจะได้ตังค์ฮะ2 บาท 3 บาทนะชั่งกิโลขายพวกนี้เหมือนกัน2 บาท 3 บาท ตะกร้า ก็คงไม่มีใครรับซื้อฮะนะก็ต้องทิ้งไป นะ ทิ้งไปก็ไปเป็นขยะ ไปเผาก็ เกิดแก๊สที่ว่า เป็นพิษอะ หรือว่ารอย่อยสลายก็ใช้เวลานาน เพราะเป็นพวกพลาสติก เอามาใช้อย่างนี้ มันดูดีมีคุณค่านะ ทุกอย่างถ้าเรารู้จัก ใช้ให้ถูกที่ใช้ให้ถูกทาง มีคุณค่าแน่นอนครับผม อ่ะ ครับผมสำหรับมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ มันสบายๆแล้วมีความสุขจริงๆก็อยากจะแบ่งปันกับทุกๆคนด้วย นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ